ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่2 นาทีสุดท้ายค่ะ ว้าว ด้านนี้สวยมาก นี่ พี่ป.4 แต่ละคนเรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ ระบายสีสวยกันมากๆเลยค่ะ พี่พี่ซีค่ะถ่ายรูปคู่น้องหน่อยค่ะ โชว์ผลงานหนูนิดนึงหันไปด้านนู้นหันไปด้านนู้นครับ โชว์ผลงานพี่หน่อย นี่เลยถือไว้ถือไว้ลูกถ่ายคู่กับพี่พีซีค่ะพี่พีซีนั่งลงค่ะ ลงมือระบายสีได้เลยนะคะ เหลือเวลาอีก1 นาทีค่ะ เน้นความสวยงามนะคะใครทำไม่เสร็จไม่เป็นไรเอากลับไปทำต่อที่บ้านได้นะคะโอ้โห เรียกว่าแต่ละคนนะคะ ลงมือระบายสีได้สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ สองคนนี้โชว์ผลงานเลยค่ะสุดหล่อของพี่ สะกิดเพื่อนพี่หน่อยโชว์ผลงานหน่อยครับ สองคนนี้นะน้องผู้หญิงนะ นี่ผลงานสวยด้วยมองกล้องนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะพี่ฟ้าจะนับเวลาถอยหลังแล้วนะคะ ไม่ต้องรีบทำนะใครที่ทำไม่เสร็จไม่เป็นไรให้กลับไปทำต่อที่บ้านนะคะหรือว่าช่วงเวลาว่างได้นะคะ พี่ฟ้าจะนับเวลาถอยหลังแล้วนะคะ9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ ตอนนี้ให้น้องๆทุกคนเก็บสีใส่กล่องให้เรียบร้อยเลยนะคะใครทำไม่เสร็จเอากลับไปทำต่อที่บ้านได้หยุดทำก่อนค่ะน้องป.3 เก็บสีใส่กล่องกันแล้ว เก็บสีใส่กล่องแล้วนำกล่องสีใส่ในกระเป๋าเสื้อไว้เลยค่ะ นำกล่องสีใส่ในกระเป๋าเสื้อไว้เลยแล้วถือสมุดไว้ปิดสมุดให้เรียบร้อยนะคะปิดสมุดให้เรียบร้อยค่ะ ให้น้องทุกคนเก็บกล่องสีนะคะใส่ในกระเป๋ เสื้อไว้เลย4 5 6เก็บสีเรียบร้อยยังคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วทั้งหมดกับหลังหันนั่งติดพื้นค่ะ หันไปด้านหลังค่ะหันไปหาพี่ลังค่ะ หันไปหาพี่ลังค่ะทุกคนค่ะ ถือสมุดโชว์ขึ้นแบบพี่ลังค่ะ ถือสมุดโชว์ขึ้นแบบพี่ลังสูงๆนะคะสูงๆนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าต้องขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหน่อยนะคะ1 2 3เย้1 2 3เย้ เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดหันหน้ามาหาพี่ฟ้าค่ะ ให้เช็คอีกหนึ่งรอบให้เช็คอีกหนึ่งรอบค่ะใครยังที่ไม่ได้เก็บสีใส่ในกระเป๋าเสื้อ ให้น้องเก็บก่อนนะคะเพราะพี่ฟ้าเห็นหลายโรงเรียนเลยที่น้องลืมกล่องสีกันนะคะเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดปรบมือ1 ครั้ง 2 ครั้ง เอาละค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมกันแล้วนะคะเป็นไงกันบ้างคะวันนี้สนุกไหมคะ ได้ความรู้ไปด้วยไหมคะ ได้ความรู้ไปด้วยนะคะอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะแล้วก็สามารถที่จะบอกต่อกับคนรอบข้างได้นะคะพี่ฟ้าอยากจะให้น้องๆทุกคนการ์ดไม่ตกค่ะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะคะรับประทานอาหารให้ครบ5 หมู่พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายค่ะนะล้างมือบ่อยๆทุกครั้งที่ออกนอกบ้านก็อย่าลืมนะคะที่จะสวมใส่แมสนะคะหรือว่าหน้ากากอนามัยนั่นเองเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยป้องกันโรคได้ค่ะนะคะและสิ่งสำคัญเลยเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพนั่นก็คือการรับประทานวิตามินซีอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะซึ่งเราทุกคนสามารถหารับประทานได้จากผักแล้วก็ผลไม้เย็นนี้กลับบ้านไปน้องๆก็อย่าลืมไปหารับประทานกันด้วยนะคะวันนี้ค่ะพี่ฟิซซีนะคะแล้วก็พี่พุตตี้ฝากมาบอกด้วยนะคะน้องๆคนไหนที่ไปเจอพี่ฟิซซีแล้วก็พี่พุตตี้ค่ะตามร้านค้าทั่วไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะบิ๊กซีโลตัสซีเจแมคโครค่ะก็อย่าลืมว่าพี่เขากลับไปเคี้ยวกันให้อร่อยด้วยนะคะค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะทางทีมงานต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะคณะคุณครูทุกท่านน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมโครงการดีๆค่ะหวังว่าโอกาสหน้าพี่ๆทีมงานจะได้เข้ามาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับทางโรงเรียนอีกนะคะทางทีมงานมีผลิตภัณฑ์ฟิซซีพัทมามอบให้กับทางโรงเรียนขอกราบเรียนเชิญนะคะตัวแทนอาจารย์สักหนึ่งท่านขึ้นรับมอบผลิตภัณฑ์ด้านหน้าด้วยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านอาจารย์ด้วยค่ะ
รสโคลาความสาระคีรสสตรอเบอรี่หอมหวานชื่น
เนียนมองกล้องนะคะ1 2ยิ้มค่ะขออีกหนึ่งครั้งค่ะ1 2ยิ้มค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะขอเสียงปร บมือดังๆให้กับท่านอาจารย์ด้วยค่ะ
ฟริซีฟริซี
ทั้งหมดปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง ให้น้องๆทุกคนถือสมุดไว้ในมือเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะปล่อยน้องๆนะคะแถวไหนที่นั่งเรียบร้อยที่สุดเอาแถวที่เรียบร้อยที่สุดเลยนะพี่ฟ้าจะให้แถวนั้นค่ะมารับขนมก่อนนะคะแล้วก็ให้น้องๆขึ้นชั้นเรียนได้เลยทานขนมเสร็จแล้วทิ้งที่ไหนคะ ทิ้งที่ไหนเอ่ย ถังขยะให้เรียบร้อยนะคะเพื่อความสะอาดของโรงเรียนเดี๋ยวพี่ฟ้าจะให้พี่ป .4 ป .5 ป .6 รับขนมที่บูธพี่ฟิซซีส่วนปน้องป .1 2 3นะคะรับขนมที่บูธพี่ฟุตตี้นะคะรับขนมแล้วขึ้นชั้นเรียนได้เลยแถวไหนเรียบร้อยที่สุดพี่ฟ้าให้แถวนั้นก่อนนะก่อนอื่นขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับพี่ฟิซซีแล้วก็พี่ฟุตตี้ด้วยค่ะ น้องทุกคนค่ะยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างค่ะสูงๆเลย บอกมือ bye bye ทักทายพี่ฟิซซีแล้วก็ฟุตตี้หน่อยนะคะ bye bye ยกมือค้างไว้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะปล่อยเป็นแถวเลยนะคะ ผู้ชายป .4 แถวนี้ยืนขึ้นค่ะ ผู้หญิงแถวนี้ยืนขึ้นค่ะป .3 แถวนี้ยืนขึ้นเลย เดินรับขนมเลยค่ะฝั่งนี้นะ น้องๆที่ได้รับขนมแล้วขึ้นชั้นเรียนได้เลยค่ะ ต่อไปป.3 ผู้ชายยืนขึ้นค่ะ ผู้หญิงป.4 ยืนขึ้นเลย รับขนมแล้วขึ้นชั้นเรียนได้เลยนะคะ ต่อไปผู้หญิงป.2 ยืนขึ้นค่ะ ต่อพี่เขาเลยค่ะ แม่นารีป.5 ยืนขึ้นค่ะ แม่นารีป.5 หนูยืนขึ้นเลยค่ะลูก ต่อไปผู้ชายป.2 ยืนขึ้นค่ะ
หอมหวานชื่นใจ นึบนึบนับนับ
แถวลูกเสือป.6 ใช่ไหมคะแถวนั้นยืนขึ้นค่ะลูกยืนขึ้นค่ะลูกเสือยืนขึ้นค่ะแถวนี้ค่ะยืนลูกยืนขึ้นทีละแถวค่ะขอแถวนี้ก่อนค่ะ ลูกเสือที่อยู่เนตรนารีเนตรนารีก็ยืนขึ้นด้วยค่ะอยู่แถวเดียวกันยืนขึ้นเลย
อร่อยทุกครั้งเมื่อเคี้ยวฟรีซีพลัสสนุกทุกที
ได้รับขนมแล้วขึ้นชั้นเรียนได้เลยนะคะ
ใจ มา
ต่อไปผู้ชายป.1 ยืนขึ้นค่ะต่อเพื่อนเลย
ฟรีซีพลัสชิมจะติดใจ มาลองด้วยกัน มีประโยชน์
แถวสุดท้ายลูกเสือต่อเพื่อนเลยค่ะแถวสุดท้ายลูกเสือยืนขึ้นต่อเพื่อนเลยค่ะ
ดีฟรีซี
ป.6 ต่อเพื่อนเลย ได้รับขนมแล้วขึ้นชั้นเรียนได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะ
หอมหวานชื่นใจ
วันวันวันตันมัน จริงเลย